ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มีหลายๆท่านนะครับ ที่เป็น นักตกปลาหน้าใหม่นะครับ บางคนไม่รู้ว่า เราใช้อะไรในการเขียนลายนะครับ และเราใช้อะไรในการ ทำตานะครับ ให้มันกลมออกมาลักษณะนี้นะครับ ครับ ผู้ผลิตนะครับที่ซื้อโมไปนะครับ ซื้อน้ำยางไปนะครับ น้ำยางพาราไป ผมจะมีไม้แถมไป นะครับ เวลาเราทำตาเนี่ย ให้เราเลือกไม้ กลมๆนะครับ สักอันหนึ่งเก็บไว้สำหรับไว้ทำตานะครับ สมมตินี่กลมนะ ก็เลือกอันนี้นะครับ คือฝั่งนี้เราไว้ทำตานะครับ ไว้ทำตา ไว้ทำลาย ลายจุดนะครับ ใช้ฝั่งนี้ ส่วน ลายลักษณะเนี้ยนะครับ ขีดแบบเนี้ย เราก็ใช้ไม้แหลมนี่แหละครับ ทำลายทำตามันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ เราก็ใช้ไม้แหลมกับไม้ กลม แค่อันเดียวนี้แหละครับ เวลาผมทำตาทำลายผมก็ใช้ไม้แค่อันเดียวเนี่ย ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำตานะครับ ทำยังไงให้กลมนะครับ ปัจจัย หลักๆที่ตาไม่กลมก็คือน้ำยางกับ สีนะครับ ผสมไม่เหมาะสมกันนะครับ อาทิเช่น น้ำยาง เหลวไปนะครับ น้ำยางเหลวไปเนี่ย น้ำยางเหลวไปอ่ะเวลาเราจุ่มแล้วเนี่ยมันก็จะย้อยนะครับ จุ่มไปปุ๊บแตะไปปุ๊บมันก็จะย้อยลง นะครับ มันก็จะย้อยลง ไปอยู่ตรงช่วงข้างล่างนะครับ ถ้าน้ำยางมันข้นไปนะครับ แตะไปมันก็ไม่กลมนะครับ ฉะนั้นเรา ควรผสมให้ พอดี นะครับ นี่ผมผสมมาแล้ว เดี๋ยวเราคนสักหน่อยหนึ่งนะครับ คนเสร็จเราก็เช็ดไม้ให้สะอาดนะครับ เราก็จะได้เป็น ไม้สำหรับทำตานะครับ นี่นะ หลังจากที่สะอาดแล้วครับ เราก็จุ่มไปในน้ำยางพารา ที่เราผสมสีไว้นะครับสำหรับทำตา นะครับ แล้วเราก็มาแตะ ปุ๊บก็ขึ้น นิ่งๆนะครับ แตะตรงๆขึ้นตรงๆนิ่งๆนะครับ นี่ฮะ ตาก็ออกมาตรง กลมและกลม นะครับ ส่วนวิธีทำลายนะครับ เราก็ใช้ไม้นี่แหละครับ ไม้แหลมนี่แหละครับ ไม่มีอะไรมากเลย เรามองใกล้ๆตัวนี่แหละครับ อะไรที่เราใช้ได้เนี่ยเราก็ใช้เนี่ย ไม้แหลมนี่แหละ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาสาธิต ทำลายตัวนี้นะครับ นี่ ทำลายสีขาวนะครับ ก็ใช้น้ำยาง ขาวได้เลยนะครับ ทำลาย ก็จุ่ม ใช้ ด้านแหลมเนี่ยจุ่มเข้าไปแล้วก็ป้ายนะครับ คือขั้นตอนการทำลายเนี่ยเราต้องกำหนดจุดก่อนนะครับ ว่าเราจะ วาดลายจุดไหน นะครับ โมของผมเนี่ย มันจะมีเนินสูงเนินต่ำ นะครับ เราสามารถกำหนดจุดได้ ว่าจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ห่างกันประมาณนี้ นะครับ ลายมันก็จะเท่ากัน แล้วก็ไม่ผิดเพี้ยนกันทำ100ตัวก็แทบจะไม่ผิดเพี้ยนกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมา ทำลายต่อเลยนะครับ จุ่มไปในน้ำยางนะครับ สะบัดเล็กน้อยนะครับ ครับ แตะตรงๆนะครับ ลากลงไป ครับ แตะ แล้วก็ลากลงไปครับ แตะก็ลาก ครับ ครับเสร็จแล้วนะครับลายก็ออกมาประมาณนี้เสร็จแล้วครับ ก็ทำตา ชั้นแรกนะครับ ตาชั้นแรก นะ จิ้มตรงๆขึ้นตรงๆนะครับ ก็จะได้เป็นลาย นะครับ เสร็จแล้วเรารอแห้ง น้ำยางพาราผมเนี่ยดีตรงที่มันแห้งเร็ว นะครับ เนี่ย10 นาที15 นาทีป้ายต่อได้เลยครับ แห้งเร็วไม่จำเป็นต้อง ทำกบยางเนี่ยจริงๆน้ำส้มสายชูเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องจุ่มก็ได้ นะครับ เพราะยางพาราเราแห้งเร็ว นะครับไม่ต้องเซตตัวครับแต่บางคนใครถนัดจุ่มก็จุ่มก็ดีครับ จุ่มก็ได้เหมือนกัน นะครับ มันมีสูตรหลายสูตรนะครับในการทำกบยางแต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกัน เนาะ ก็โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับน้ำยางพารานะครับสำหรับทำกบยาง นะครับ สีน้ำยางพาราโม นะครับ ตัวเบ็ดใบหลิวลูกหมุนสปริงลิง เรา มีขายครบวงจรนะครับ มีขายหลายอย่างนะครับใครสนใจ ติดต่อกันมาได้เลยนะครับแล้วน้ำยางพาราของเราก็ ไม่แพ้เจ้าใดแน่นอน นะครับ ลายนี่ติดกันเลยนะครับ เวลาแกะไม่มีหลุดนะฮะ ทำตา คมฮะนี่ตัวสีน้ำตาลลูกค้าสั่งไว้ สีเขียว ได้แล้วครับ ประมาณนี้ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ